มีคนถามว่า ถ้าเราดูคลิปตัวเอง ยอดวิวของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหม ซึ่งตรงนี้พี่ตีได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วค่ะ ก็คือว่านะคะ ถึงแม้เราจะดูยอดวิวของเราเนี่ยสักกี่ครั้งกี่พันครั้งก็เถอะนะคะ ยอดวิวของเราจะไม่เพิ่มนะ เพราะว่านะคะระบบ เอ ไอ เนี่ยเขาจะจดจำ ไอ ดี ของเราไว้อยู่แล้วนะคะ ว่า ไอ ดี รหัสนี้นะคะ เป็นเจ้าของของช่องนี้นะคะ เขาเข้ามาดูบ่อยนะนะคะ เขาจะจดจำค่ะ จดจำแล้วนะคะ เขาจะไม่นำส่งหรือว่าจะไม่เพิ่มยอดวิวให้กับเรานะคะ นอกเสียจากว่านะคะ เรานะคะเข้าไปดูนะคะ ดูคลิปของเราเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะมาปรับปรุงตัวเองค่ะนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ เอาเวลานะคะของเราเนี่ยนะคะทำคลิปเรียวนะคะ อัปโหลดลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ตัวเองนะคะ มียอดการมองเห็นเพิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ทุกๆครั้งที่เราอัปโหลดลงเสร็จนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปของคนอื่นๆนะคะ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ มีปฏิสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้แหละนะคะ คลิปที่ดูนะ ต้องดูให้จบก่อนนะคะ แล้วก็ทำการคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ กดไลค์นะคะ ตรงนี้แหละนะคะ ทำให้เรามียอดวิวเพิ่มขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ